มาดูอีกคู่หนึ่งค่ะ คู่นี้เนี่ยความสัมพันธ์เป็นในขั้นสามีภรรยาแล้วนะคะ แล้วเราก็ได้เห็นโมเมนต์น่ารักน่ารักฮาฮาของคู่นี้เนี่ยตลอดตลอดเลย เพราะว่าเขาก็ทำช่อง YouTube ด้วยสำหรับซีศิวัฒน์กับเอมมี่กลิ่นประทุมนะคะ
ค่ะ
ล่าสุดค่ะ ก็ได้เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่สุดแสนจะประทับใจ จนไม่มีวันลืมเลยของหนุ่มซีเขา เมื่อถูกภรรยาสาวอย่างเอมมี่แล้วก็คนรอบข้างที่รักเขานั้นจัดเซอร์ไพรส์ให้ชุดใหญ่ๆ ในวันคล้ายวันเกิดครบรอบ สี่สิบ ปีค่ะ โดยซีศิวัฒน์เนี่ยเขียนร่ายยาวถึงความในใจทุกอย่างเลยนะคะเนี่ยเป็นภาพที่ประทับใจจริงๆ เขาบอกว่าผมโดนหลอกในวัย สี่สิบ ปี จุดเริ่มต้นของปฏิบัติการครั้งนี้นำทีมโดยคุณภรรยาเอมมี่กลิ่นประทุม วางแผนจะจัดงานวันเกิดให้สามียังไงดี แผนการก็คือผู้จัดการส่วนตัวคุณเก๋วางแผนว่ามีลูกงาน มีงานลูกค้าประกันเป็น private party ข้างริมแม่น้ำเจ้าพระยา ค่าจ้างงานนี้ สามแสน
โอ้ my god
โอ้โห ไอ้ผมก็ไม่ค่อยโลภเท่าไหร่
ก็รับเลยครับ
สามแสนก็ไม่ปฏิเสธเลยว่าโอ้โหไม่มีสติสตังอะไรทั้งสิ้นก็เชื่อแบบสนิทใจว่าจะไปงานให้ลูกค้านะ เพราะว่างานลักษณะแบบนี้ก็ไปอยู่บ่อยๆอยู่แล้ว ก็เตรียมตัวอย่างดีเลยเซตวงดนตรี
ค่ะ
ซ้อมร้องเพลงล่วงหน้า นักดนตรีนั้นก็ช่างรู้เห็นเป็นใจ
นี
ทำเนียนๆไปเรียกมาซ้อมก็มาซ้อมอะไรแบบนี้นะคะจ้างช่างหน้าช่างผมหาสไตลิสต์อะไรต่างๆ
่ ค่ะ
เรียกว่าเหมือนจริงทุกประการเรียบร้อย ทุกคนเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นผู้ร่วมขบวนการ ผมเองผมก็ตั้งใจว่าจะ entertain ลูกค้าอย่างเต็มที่ให้มันคุ้มค่าจ้าง
ค่ะ
สามแสน
อืม
มาตั้ง สามแสน ก็ต้องทำให้เต็มที่หน่อยนะคะ พอมาถึงที่เกิดเหตุมีการตรวจ เอ ที เค ผู้ตรวจนั้นเป็นคุณหมอจากโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง
ค่ะ โอ้โหยิ่งสมจริงไปใหญ่
ซึ่ง จริงจังมาก สมจริงมากก็เลยยิ่งเชื่อสนิทใจไปอีกนะคะ พอไปบนเรือเท่านั้นแหละก็ไปสวัสดีลูกค้า กะว่าจะไปทักทายลูกค้าก่อนที่จะเริ่มงาน แต่สิ่งที่ไปเจอโอบแม่เจ้า
โอ้ my god
<laughs> เนี่ยไม่ได้เจอลูกค้าเลยค่ะ แต่กลับเจอเนี่ยเพื่อนที่สนิทสนมคนที่รักเขาเนี่ยค่ะ คุ้นหน้าคุ้นตากันทั้งนั้น อยู่บนเรือลำนี้ วินาทีนั้นก็รู้แล้วว่าโดนแกงเต็มๆ ก็ต้องบอกเลยว่าทั้งตกใจดีใจมีความสุขคือทุกความทุกความรู้สึกอะ
ค่ะ
มันโอ้โหมันสุมมารุมอยู่เนาะไม่รู้จะยังไงดีแต่แน่ๆคือต้องมีความสุขมากๆแน่ๆเพราะทุกคนที่ผมรักที่สุดหลอกผมได้แนบเนียนแบบไม่รู้มาก่อนเลย
นี
ทั้งผู้จัด่ การส่วนตัวภรรยาเองเพื่อนพี่น้องในวงการเพื่อนนอกวงการหรือแม้กระทั่งคนขับรถอย่างคุณเดชของผม
โอ้โห
<laughs> ก็สมรู้ร่วมคิดไปกับเขาด้วยนะคะแต่ก็ต้องบอกว่ามันคือความทรงจำที่ดีแล้วก็เป็นของขวัญที่ดีที่สุดในวันครบรอบ สี่สิบ ปีของผมจริงๆ ขอบคุณทุกคนที่รักผม ผมอยากจะบอกว่าผมก็รักทุกๆคนมากเช่นเดียวกัน สุดท้ายอยากจะบอกว่า สามแสน บาทนั้น นอกจากจะไม่ได้แล้ว <laughs> ยังต้องเสียเงินแบบไม่รู้ตัวอีกด้วย เพราะต้องมาจ่ายค่าจัดงานในครั้งนี้นี่เองน่าจะเป็น
อ้าว
น่าจะเป็นเช่นนั้น
เช็คบิลเองใช่ไหมเนี่ย
<laughs> รักนะครับทุกคนโดยเฉพาะคุณภรรยาตัวแสบ แล้วก็ลงชื่อว่าซีศิวัฒน์ค่ะอืม
โอ้โห เต็มไปด้วยความสุขจริงๆนะคะมองแล้วแบบโอ้โห
จริง เอ็นดู น่ารัก
คนที่แบบว่ามาในงานก็จะเป็นคนที่รู้จักกันสนิทสนมกันอยู่แล้วนะคะ
อืมอืม
เป็นพี่น้องเพื่อนวงการ
แต่ปีต่อไปเนี่ย ทั้งผู้จัดการเองทั้งคุณเอมมี่เองน่าจะงานหนักแล้วแหละ หรือแม้กระทั่งตัวคุณซีก็อาจจะงานหนักด้วยเช่นเดียวกัน
ค่ะ
เพราะว่าไม่รู้จะเซอร์ไพรส์ภรรยากลับยังไงเนาะ
ใช่ มันต้องบัฟคืนอย่างเงี้ยนะคะ
โอ้มันแต่มันก็ยากไงโจทย์การเซอร์ไพรส์แต่ละปีแต่ละครั้งมันยากจริงเนาะ
ถูก ถูกค่ะ ต้องแบบให้เดาทางไม่ได้
แล้วไม่รู้จะ ถูกจับโป๊ะเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ว่าอืม
นะ เอาละค่ะก็ Happy Birthday ละกันนะคะ